ทุกคนเมื่อกี้ผมเห็นท่านคิมเออนี่ไงเนี่ยเนี่ยแต่ว่ามันไม่มีหน้าดิ <laughs> ทุกคนเดี๋ยวผมจะไปเติมเอาท่านคิมดีไหม เนาะ
<laughs>
อะไรเนี่ยภาษาจีนซะด้วยดิอ่านอ่านไม่ออกโอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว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  เขาจะไปไหนวะทำไมแมปผมมันไม่โหลดวะเนี่ย เอ๊ะเมื่อกี้
คิวหายไปแล้วพี่อุ้ม
เมื่อกี้ผมเห็นน้องคนนั้นอยู่นะ น้องที่ชื่อแบบแรงอ่ะ
ไหน
เดี๋ยวตามหาก่อนไปไหนวะ
กูจะรู้ไหมนี่
ไม่ใช่วะ เน็ตมันช้าดิเนี่ยเออ
เอาแล้วใครนี่วิ่งอยู่กับพี่นี่
น้อง ไหน วิ่งอยู่กับที่แสดงว่าเน็ตช้า
เขาหยุดแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้เกิดอยู่ที
เขาวิ่งอยู่กับพี่คนเดียวครับที่เหลือก็วิ่งได้
่ เมื่อกี้เกิดอยู่ที่ไหนวะ
เออ
อ้าวไม่ใช่นะคนนี้ เน็ตแสดงว่าเน็ตมันมันช้าเกินเยียวยาแล้ว <laughs> เดี๋ยวดูแสดงแผนที่ดิ มีฮาราจูกุด้วยวะต้น ทิศทาง อ๋อเนี่ยไปไปไปฮาราจูกุ
กูอยู่
เรา คลิกโทรศัพท์มาคลิกแผนที่อะแล้วเราก็กดตรงเขียวๆนะให้มันตรงทิศทางอะ แล้วเดินตามมา
ดูจุกุมึงอยู่ไหนเนี่ยกูไม่รู้จักมันอยู่ตรงช่องไหนมันจะมี fast fast travel restaurant club living shopping นี่กูต้องกดหน้านะ
การเดินทางที่รวดเร็ว เออนี่แหละนี่แหละ
อ่ะกดไปแล้ว fast travel
นี่แหละต้นฮาราจูกุ <laughs> เนี่ยถึงแล้วเนี่ย
แล้วทำไงต่อ
เราก็แค่ไปซื้อเสื้อผ้าไงมันเป็นที่ช้อปปิ้งอะ
คนนี้ก็ถามว่าคนไทยไหม
รู้ได้ไงวะ รู้ได้ไงว่าคนไทยหรือเปล่า
เราคนโปรตุเกส ไม่เขาถามไงเราคนโปรตุเกส อ่ะแล้วก็เปลี่ยนการแต่งตัว โรนัลโดอะไร
<laughs>
เราเมสซี่
เราเมสซี่อ้าวละ อันนี้อันนี้คือคอนคอนเทน
อ้าวพี่อุ้มพี่อุ้ม เมสซี่โปรตุเกสหรอ
เดี๋ยว
ไม่รู้
ดูดูสองคนเขาคุยกันนะครับผมนะ เออ
นายมี Discord ไหม
นายมี Discord ไหม
สรุปคลิปกูหรือคลิปมึงครับ
ไม่เป็นไร
เราคุยกันผ่านดาวเทียม เราคุยกันผ่าน
อยากเล่นด้วยเขาบอกอยากเล่นด้วยนะเออ
ดาวเทียม อยากเล่นด้วย
เขาน่าจะเป็นคนดังหรือเปล่าต้นเราต้อง
ไม่รู้ เล่นอะไร <laughs>
ชื่อดาวเทียม
ชื่อดาวเทียมเล่นเกม
ขอชื่อดาวเทียมเล่นเกม
เราเล่นไม่เป็น
แอดมาบอกแอดมา เดี๋ยวดูดูเสื้อนะครับทุกคนนะ มันน่าจะซื้อจากตรงนี้แล้วก็เอาไปใช้ในแมปอื่นได้เนาะจริงๆแล้วผมอยากเติม
นะ
เมื่อกี้เห็นท่านคิมผมอยากได้เลยเนี่ย
ไปไหนอ่ะ
ไปไหนอะ ไปดีกว่าปะ
คุยกับเขาอยู่ส่วนเรามาช็อปเสื้อผ้า สรุปเสื้อผ้าซื้อได้ไหม
ซื้อได้ถ้ามีตังค์
เดี๋ยวเราจะบอกให้คนที่เขาตาม บอกให้คนที่เขาตามเรามา เขาบอกรอแป๊บรออะไรตามมาตามมาแก
ล็อกชั้นนำเยอะเฮ้ยมันเต้นได้ด้วยว่ะ ดูดิมันเต้นได้ด้วยอะเพิ่งรู้นะเนี่ย
ไหนวะอ๋อตดตรงอีโม
เออ เป็นของแท้หรือเปล่า
อะไรออกกำลังกาย
รอแป๊บมีอะไรรอพี่รอแป๊บอีกโอ้โหพี่ต้น
มันบอกรอแป๊บ
อยู่
เต้นดีนาย
เต้นดีไหม
มามาเต้นกันเก แดน <laughs>
โอเคเขาบอกโอเค
โอเคเขาบอก
อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรานะอันนี้
โอเคแมปญี่ปุ่นไม่เกี่ยวเขาเต้นเลยเขาเต้นแล้วครับพี่อุ้มครับ
เดี๋ยวเออโอเคเต้นก็เต้นมา
เจอคนไทยในแมปญี่ปุ่น
เต้นรำเนอะเอาเอาเป็นฟอร์สแดนเนี่ยฟอร์ส
เจอคนไทยในแมปญี่ปุ่น
<laughs> มึงมึงเต้นดูดิต้นมึงเต้นดูดิ
ท่าไหนวะ เอ้าบินมาเฮ้ย
<laughs>
เอาดีมันนอน
ของแท้ของแท้ เดี๋ยวนะ เปลี่ยนเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยน
อะไรไม่ท่ามังกี้
เนี่ยเนี่ย
ไม่ท่ามังกี้
<laughs> นี่มีท่าด้วยมีท่าด้วย เดี๋ยวนะ ต้องเสีย Robux ว่ะเนี่ยอะไร
ต้องเสีย Robux
เดี๋ยวเต้นรำกันเอาเอาท่าอะไรดีวะ ล็อกชั้นนำนี่ เดี๋ยวนะมันจะมีคนมาเต้นด้วยหรือเปล่าเนี่ยดูดิ มีหรือเปล่า ไม่มีนะ
เฮ้ยผู้หญิง ผีเสื้อ
ไม่มีนะ เขาน่ากำลังหาอยู่นะ โอ้โห
มีพี่อุ้มบีบอยมาโอ้ my god
เดี๋ยวลองเต้นแบบสุ่มดูดินี่เนี่ยเนี่ย คนนี้งงเลยคนนี้มันทำอะไรของมันวะ รับแอดเราหน่อยเขาบอกอย่างเงี้ย
เต้นไม่มาเจะแม่สาวน้อยไปแล้ว
น่า เต้นลิงเต้นลิงคืออะไร
เต้นเหมือนลิงมั้งไม่รู้มัน
<laughs> จัดไป
เวลาขยับไม่ได้
อันนี้เต้นชาชาเลยคือเต้นชาชา ฟอร์ดแดนโอ้
ลูก
อ๋อเราเต้นไปแล้วนี่หว่าท่านี้
ตอบ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เราค้าง
เข้าค้าง
หายละ
อ้าว <laughs> ดูดูดูเต้น
ไม่เต้นบังหน้า
เออแล้ว
กูห้างแงงแงงแงง นายรู้จักชีวิตรั้วทหารไทยไหม
เอ้ยอาจจะเป็นคนที่ไปเม้น
จาก
อาจจะเป็นคนที่ไปเม้นก็ได้นะที่ว่าเล่นในแมปรั้วทหารหรือเปล่าเนี่ยที่จำได้ตอนนั้นน่ะ
ไม่แน่ใจ
อาจจะใช่นะ
ไปสมัครแล้วเขาไม่รับห้าห้าแล้วเป็นร้อยโทในนั้นอะไรวะเมื่อกี้
เขาบอกว่าเขา
อันนี้เราอยู่ญี่ปุ่นมาคุยเรื่องทหารกันได้ไง
ไม่หยุดลอยโทไง
ยศไม่เกี่ยว ใส่เดียวได้หมดไม่ใช่ละเราทำให้ได้
บอกเข้าไปว่ากูแสนสองตำรวจเอก
อะไรของมึงมึงก็บอกกูเองมึงก็พิมพ์ได้เหมือนกัน เรามีมอส
อ๋อมีมอดซะด้วยโอ้ของ
อย่าหาทำเลยไปหาโกงมันไม่ดี
แผนที่อะเอาเป็นเอาเป็นที่ไหนดีวะ ร้านขายรถไปร้านขายรถดีกว่าไหม
เฮ้ยอุ้ม
ฮะ
ปาก ปากมึงขยับกับที่มึงพูดกับกูปากในเกมมึงอะ
จริงเหรอ เออเห็นมันขยับอยู่แต่
มึงเปิดไมค์ไปเนี่ย
แต่มันไม่ใช่
เออแต่มันไม่ใช่ปะแต่เวลามึงหยุดพูดปากมึงก็ขยับปะ
เนี่ยหยุดพูดมันก็ยังขยับเหมือนเดิม
เขาทำอะไรกัน
ไม่เกี่ยวหรอก
กูนึกว่ามึงปากมึงขยับตามตัวละครมันเปิดไมค์ได้
เหรอ
มามาเที่ยวก่อนไม่มันต้องไปตั้งค่ายืนยันบัตรประชาชนทีหลัง
ทำไมมันมันไม่วิ่งอ่ะพี่ต้น มันเดินทำไมอ่ะ
มึงก็กดชิปดิมึงก็กดชิปดิมึงเป็นคนบอกกูได้แท้
กดแล้วมันสโลว์อย่างแรงเลยเนี่ย อะไรเนี่ยคนเต็ม
กดชิปทีหนึ่งก่อน
คนเยอะมากเลย
อะไรมันบอกไฟไหม้เออไฟไหม้มันไปดับเพลิงช่วยเขาดี
เออ เออว่ะเอ้ยมันมีเหตุการณ์แบบนี้ด้วยมะ
เบาอยู่ไหนวะ ไอ้ไฟไหม้บ้าไฟไหม้บ้าฮะ
เฮ้ยรีบไปรีบไปมันไม่
แล้วมันดับเพลิงยังไงวะ
เดี๋ยวนะ เรายกเลิกแผนที่ดีกว่า เนาะ
ที่ดับเพลิงมันเอาอยู่มาจากไหน
อันนี้คืออะไร โอ้โหมันเดินช้าขนาดนี้
ที่กระเป๋า
ทำไงดีอะ
แล้วกระเป๋ามันเอาของยังไงวะ
ตุ๊กตาหยุด อ่ารู้ละรู้ละต้น มันต้องกดหยุดก่อนแม่ชีวิตเปลี่ยน
อืม
เดี๋ยวตาย
ไม่มันกด spacebar ก็ได้มันกระโดดมันจะมันจะอันนี้เอง
ไหนอะไฟไหม้อยู่ไหนอะ เฮ้ยแมปนี้บันเทิงดีนะ ฮัลโหลโบร
โอเค ระดับเพลิงตรงไหนวะ เราอยากเป็นคนดีแต่เราช่วยไม่ได้
อันนี้ปฏิสัมพันธ์
ทำไมที่ดับเพลิง
ปฏิสัมพันธ์ตรงนี้คือห้องน้ำ
ที่ดับเพลิง
เข้าห้องน้ำแป๊บ
ไม่
เออนะ
เจอที่ดับเพลิงเพื่อน
ดีนะชีวิต เฮ้ยต้นมึงลองเข้าห้องน้ำดูดิ
ทำไมวะ
มันสมจริง ลองเข้าดูดิ
แม่งลง
ลองเข้าดูดิ เออ เออ
เออมันเปิดชักโครกแล้วมันกดตรงไหนวะ ไอ้คนนี้แกจะตามฉันมาตลอดเลยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเราอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราสั่ง ใช้คำสั่ง ให้นายเป็นทหาร
เรามานั่ง มานั่งเก้าอี้กับใครวะเนี่ย
ดูครับพี่ต้น โอ้โห ชีวิต
อะไรของมึง
<laughs> Good job
อ้าวไฟหยุดแล้ว
แทง ไป เราไม่เกี่ยว
ดีมาก thank you
ไหนไม่เห็นน้องคนนั้น
ไปไหนต่อครับพี่ครับ
ไม่เห็นน้องคนนั้นเขาอันนี้มาเลย แสดงว่าเขาน่าจะไปแล้วแหละ
นี่เขายังไม่ไปเด็กผู้ชายคนนี้ไรเหรอชื่อ Discord น้อย
ต้นเดี๋ยวเรามาย้ายแผนที่กันดีไหม ไม่ใช่แผนที่ย้ายนั่งรถไฟฟ้าไปที่อื่นดีไหม
มึงจะไปไหนอะ
ไปเมืองเก่า
อะไรคือเมืองเก่าไปไหนอะมึงไปทางไหนอะ
<laughs> ที่เรามาที่เราเกิดอะครั้งแรก รถไฟอะ
อ่าแล้วมึงไปก่อนกูแล้วเหรอ
เออเนี่ยอยู่บนรถไฟแล้วเนี่ย
มึงไปเร็วจังมึงอยู่เฉยมึงวิ่งมึงวิ่งวิ่งแต่ตอนไหนวะ
ไปตั้งแต่ มึงบอกว่าไฟไฟไม่ไฟหยุดไหม้แล้วเนี่ย
ตอนนั้นกูยังเห็นมึงอยู่กูอยู่ครับพี่อุ้มครับ แล้วเข้าเป็นในสถานีก็ได้นี่หว่า
ถูกต้อง
เมืองเก่า
Old Town Station
โอทาว
อืมเออเนี่ยมาแล้วโอ้โหมาจนได้นะ
โอ้เรามาถึงที่นี่แล้วล่ะเนี่ย นี่มันเป็นเมืองอันนั้นข้างหน้าเขาเรียกอะไรวะ
ไหนอ๋อโตเกียวทาวเวอร์ไงไปไปดู
เออเคยขึ้นไปยอดขึ้นได้ปะวะ
จะลองลองไปดูก็ได้นะ รู้น้องๆเชื่อไหมครับว่าแมปแมปผมมันไม่โหลด
เที่ยวญี่ปุ่น
<laughs> มันเลยทำให้ดูครึ้มๆแบบเนี้ย
แต่มันก็คึมอยู่นั่นเนี่ย
เอาจริงเหรอในชีวิตจริงมันครึ้มเหรอ
เออฟ้าคือมันมันก้อนเมฆมันไม่มีมันบดบังไปหมดมันเป็นสีชมพูหมด
เนี่ยตรงนี้มันสมควรจะเป็นแหล่งน้ำไม่ใช่เหรอ ได้มีมีมีโปสเตอร์ด้วย
มันเป็นน้ำ
โอ้มีโฆษณาด้วย
หรือเปล่า ตำรวจ
ช็อกโกเอ้ยอันนี้โฆษณาจริงนะเนี่ยของจริงนะเนี่ย
ขนม ขนมป๊อกกี้
เออ ไป อิกิมาโช
ไอดีพี่อุ้มไปขึ้นตรงนั้น
โตเกียวทาวเวอร์เนี่ยนะ มันขึ้นได้หรือเปล่าวะ
ไม่รู้ลองไปดูไม่พิสูจน์แล้วก็ไม่รู้
ไปนะครับน้องๆเราเราขึ้นโตเกียวทาวเวอร์กันดูตรงนี้ ไปครับ
ขึ้นได้ป่ะไม่รู้ไปเล่นน้ำก่อน เดี๋ยวชอบน้ำเราจะเล่นน้ำสดชื่น
น้ำเหรอเนี่ย อันนี้น้ำเหรอเนี่ย โอ้โห
น้ำพุน้ำพุ
เสียดายว่า map ไม่โหลด
<laughs> เฮ้ยรถซุปเปอร์คาร์
เดี๋ยวนะ โอ้โห map ไม่โหลดเลยวะทุกคนเสียดายจังเลย ถ้าเน็ตผมดีกว่านี้น่าจะ
เจ้าทาวเวอร์มีทางขึ้นให้มีทางขึ้นมี มีปะวะ
ดีกว่านี้นะเดี๋ยวนะ แผนที่ไงกดแผนที่ดูไงสารกลางนะกีพาซ่า อืม ไม่มี
เออโตเกียวทาวเวอร์มันไปทางไหนวะ
โอ้โหนี่มันมัน
มันมันอยู่ในโหมดอะไรวะอยู่ในโหมด
มันน่าเล่นมากเลยเนี่ย แมปโคตรใหญ่
ถ้าเรา warp ไม่ได้เราก็วิ่งขึ้นกูไม่เห็นผมไม่เห็นครับ ทางนี้หรือเปล่าครับพี่อุ้มอันนี้มันเป็นทางขี่รถลงไป
อันนี้ทำไมมันลงอ่ะ อันนี้รถแสดงว่ามันต้องมีทางขึ้นเลยดิ
ไม่รู้ โซนนี้เงียบมากเลยไม่มีคนเลย
อืมตึกอย่างดีเลย มีทางยกระดับด้วยวะ
สะพาน
โอ้นะเราน่าจะขึ้นไม่ได้
นี่เปล่าประตูหน้าหรือว่าอะไรเนี่ย ไปไม่ได้
ไหน
ไม่รู้
อ๋อ ตรงนี้เหรอ
ไปซื้อรถเงินไปเจ็ดร้อย
อะไรเนี่ย มิจิ อะไรทักอย่าง มิจิ อะไรทักอย่าง
ขึ้นทางไหนอะพี่อุ้มเห็นแต่สะพาน
<laughs> ไม่รู้อะดิ โถ่เอ้ยเสียดายจังเลย
มันต้องไปหารถมาขับแล้วนี่ต้องไปหารถมาขับ
แมปไม่โหลดเสียดายจังเลยครับ
ตังค์ไม่มีมีเจ็ดร้อย ผมเสียดายกว่าที่ผมไม่ได้ขึ้นโตเกียวทาวเวอร์พี่อุ้ม
เออ อ่านข้อความดูหน่อย โอ้โห ภาษาอังกฤษเพียบเลย อันนี้เหมือนจะเป็นภาษาเวียดนามด้วย ใช่ไหม นี่ไงเวียดกงอ่ะ
ไหนว่าภาษาเวียดนาม
นี่ไงเวียดกงอ่ะ
อยู่ไหนไม่เห็น ไม่รู้มึงเปิดดูตรงไหนมึงก็บอกกูไม่รู้
นี่ไง ก็ในแชทนี่ไง ที่
อ๋อ
ไอ้คนที่ชื่อ Minecraft เนี่ย
ฮะ ไม่มีให้ขึ้นเหรอ
โอ้เสียดาย
พี่อุ้มมึงอยู่ตรงไหนครับผมห่างจากคุณมากนะพี่อุ้มนะ ผมห่างจากพี่อุ้มมากๆนะ
ถอยหลังกลับมาจะเจอ
ผมกำลังหาทางขึ้นโตเกียวทาวเวอร์
เบอร์เกอร์เผาเสร็จแล้ว โอ
เผาเบอร์เกอร์เลย
้ มันน่าจะโหลด map ได้เนอะถ้าถ้าเกมไหนแบบเล่นเราชอบเล่นบ่อยๆมันน่าจะให้เราโหลด map ได้เนาะ
นี่ก็ไม่รู้ เออถ้ามีแบบนั้นก็ดี ตอนนี้ลงมาข้างล่างแล้วก็ไม่มีทางจะขึ้นไปโตเกียวทาวเวอร์เลยเหรอวะ
ไม่มี โอ้สะพาน โอ้โห ผมอยากผมอยากเห็นวิวนี้จังเลยอะพี่ต้นช่วยแคปวิวนี้ให้ผมได้ไหมครับ ผมจะเอาตั้งหน้าปก เนี่ย
ตรงไหนครับพี่อุ้มครับเดี๋ยวแป๊บนึงกูอยู่ข้างล่างอยู่ตอนนี้
เนี่ยเลย
กำลังหาทางขึ้นโตเกียวทาวเวอร์อยู่ไม่เห็นวะ กลับดีกว่า
ดูเนี่ยมัน อันนี้มันสะพานสะพานขึง สะพานอะไรวะสะพานขึงใช่ไหมที่เขาเรียกอะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ <chuckles>
เขาเรียกอะไรวะสะพานที่ไม่มีตอม่ออะ
ไม่รู้ไม่ใช่วิศวะไม่ใช่สถาปนิก
สะพานขึง เกมสมัยนี้แสงแสงเงามันมันโคตรดี
กูวิ่งก่อน
ดูดูดูโอ้ท่าเรือ
ทำไมมึงแคปเองไม่ได้แล้วพี่อุ้มหรือให้กูแคปเพื่ออะไรหรือยังไง
มันแคปเองไม่ได้แบบมันไม่โหลด
อ่ะแล้วมึงรู้ได้ไงมันเป็นวิวให้กูแคปยังไงครับ
เนี่ยเห็นไหม แคปเลยเนี่ยแคป แคปเป็นบันทึกหน้าจอบันทึกภาพอะ
อืม
เออ แคปวิวนะ
แคปแคปพี่อุ้มครับเดี๋ยวผม
เดี๋ยวนะ
เออ
นั่นแหละขอถ่ายรูปหน่อย เออ นั่นแหละ
แคปวิว แคปแล้วครับพี่อุ้มครับเดี๋ยวส่งให้ครับ
เออ นั่นแหละ เจ๋ง โอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ